เพลี้ยจักจั่นจะมีสำคัญอยู่กับโรครามันจะดำดำแล้วมันเสียทิ้งหมด มาใช้ครั้งแรกเลยนะก็เหมือนมันจะสูญพันธุ์ไปแล้วอะไรเพลี้ยจักจั่นนะ รู้สึกว่ามองดูเนี่ยมันจะเขียวไปหมดเลยใบมันนะแล้วลูกเนี่ยคุณสังเกตมันจะเหมือนมะม่วงห่อเลยอ่ะมันมีริ้วรอยเป็นด่างเป็นดำแล้วขายได้ราคาดีเพราะว่าลูกมันสวยแล้วที่นี่หวานจัดนะมะม่วงแถบเนี้ยหวานสู้ผมไม่ได้หวานสู้ผมไม่ได้หวานสู้ผมไม่ได้ รากมันแข็งแรงมากลมพัดบ้านพังมะม่วงยังไม่ล้มเลยรากมันเกาะยึดดีมากแต่ใบรู้สึกเข้มขึ้น เคยลองหลายเหมือนกันนะไอ้ยาตัวเนี้ยไม่เกิน2 หนไม่มีเลยเนี่ยคุณเห็นไหมไม่มีรอยตกมันตกอะไรเห็นเลยตอนนี้สวนต่างๆที่เขาใช้ยาทั่วๆไปนะฉีดวันหนึ่ง2 วันมันก็ไม่หนีก็ต้องมาหาผมอีกเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะโตเลยช่อเดียวลูกเดียวเนี่ยถ้าโตจัดเต็มที่นะ3 ลูก 2 โลไอ้ลูกแรกๆอ่ะมันจะไม่ร่วงอ่ะเป็นเท่าเลขหัวแมงวันอ่ะมันจะไม่ร่วงพวงละ5 ลูก 10 ลูกนะพวงอ่ะเพราะธรรมชาติพันธุ์นี้มันจะดกอยู่เมื่อ3 ปีที่แล้วได้ประมาณล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท เพราะว่ามะม่วงดกอย่างนี้แหละแล้วราคามันดีมากโลละ40 บาทอะสุกผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะแนะนำอยู่แล้วละแต่บางเจ้าใช้เขาก็กลับมาอีกก็บอกมันก็ดีกันนะบอกอย่างนี้อ้าวก็ดีผมก็ใช้อยู่มันงามอยู่แล้วก็ประทับใจที่ว่าใช้แล้วมันดกขึ้นอะ แล้วใบจะเขียวดีอีกอย่างหนึ่งจะต้านแมลงได้นะจะดกขึ้นดกกว่าธรรมดาที่เราไม่เคยใช้อะก็นับว่าดีนะครับเพราะที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้เราใช้ตอนนี้เรามาใช้พวกอินทรีย์เงี้ยมันจะปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคทำให้เราสวนเราเนี่ยมีใบรับรองปลอดสารพิษผมก็เลยขายของได้ง่ายขึ้นอีกเทคโนโลยีสมัยใหม่เขาย่อมาให้เหลือเล็กลงคุณลองใช้ดูนะไม่ลองมากลองสักกระปุกก็ได้มาเปรียบเทียบดูแต่ก่อนที่คุณไม่เคยใช้นะมันจะเหมือนกันไหมเพราะว่าผมใช้แล้วมันดกขึ้นกับเก่าอะแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าได้ประโยชน์เต็มๆแล้วว่าไม่มีสารพิษเข้าตัวเราแล้ว